สวัสดีครับพบกับผมชัยตุคารามอินทราเก้าสิบ ครับ วันนี้ผมมีสิ่งดีๆมาอีกแล้วครับ วันนี้ผมมากับนี่เลยครับ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับ Luxury ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์เพียง ห้าหมื่น กว่าเท่านั้นครับ สภาพจะโดนใจไหม ไปดูกันครับ เราเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับ สำหรับไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ไม่มีการรอยร้าวหรือรอยแตกนะครับ สภาพสมบูรณ์ทีเดียวนะครับ กระจังหน้า สภาพสวยงามครับ ล้อสวยครับ แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ มาดูห้องผู้โดยสารกันนะครับ เบาะสวยครับ คอนโซลไม่มีรอยร้าวเลยนะครับ หรือรอยแตกใดๆทั้งนั้นครับ เบาะก็ไม่มีรอยเย็บนะครับ สวยครับ ด้านหลังผู้โดยสาร สวยครับ สภาพพร้อมใช้เลยนะครับ เนี่ย อ่านะฮะ สวยครับ มาดูด้านหลังสภาพรถนะครับ โคมไฟท้ายนะครับ ไม่มีแตกครับ ไม่มีน้ำเข้าใดๆทั้งนั้นนะครับ สวยครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยครับ กระจกผิวพรรณรถนะครับ สวยทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับ มาดูด้านหน้ากันครับ ด้านหน้าไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ พลาสติกยังอยู่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สวยครับ หน้าจอโอเคเลยนะครับ กับไมล์ห้าหมื่นกว่า สภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีถลอกด้วยครับ เบาะไม่มีการแตกหรือการเย็บนะครับ สภาพสวยครับ มาดูด้านหลังครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยมากครับ ด้านหน้าสวยนะครับ ตรงสลูปด้านหน้าไม่มีแตกนะครับ กระจกใสกิ๊บเลย สวยครับ และนี่ก็คือ สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับ Luxury ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเพียง ห้าหมื่น กว่านะครับ เดี๋ยวผมพาชมอีกสักรอบหนึ่งนะครับ สภาพรถโดยรวมสวยครับ หลังคาไม่มีริ้วรอย ทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับ สวยครับ อยากได้รถสวยติดต่อชัยได้ครับ ศูนย์ เก้า หก สอง สอง สี่ แปด หก สอง ครับ ส่วนฟังก์ชันต่างๆผมอยู่ใต้คลิปนะครับ ไปดูใต้คลิปได้เลยนะครับ สเปครถต่างๆ เดี๋ยวผมลงไว้ให้นะครับ ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้อยากได้รถสวยติดต่อชัยได้ครับ ศูนย์ เก้า หก สอง สอง สี่ แปด หก สอง ครับ